สวัสดีครับท่านผู้ชมครับโคตรข่าวขำบวกห้ามาแล้วครับเต้สู่จนกลิ่นสุวรรณรายงานตัวอัลเบิร์ตไอน์สไตน์เคยกล่าวไว้นะครับว่าจินตนาการนั้นสำคัญยิ่งกว่าความรู้ วันนี้ครับเราก็เลยจะพาไปดูหนุ่มๆสามคนสี่ห้าคนนะอาจจะเยอะกว่านี้ที่คอยมุงดูอยู่ก็ตามแต่นะครับที่เขาจะเอาโม่โม่ปูนเนี่ยนะครับเอามาทำเป็นสนามเด็กเล่นไปดูความสร้างสรรค์ของเขาครับดูลักษณะแล้วก็เหมือนกับโม่ปูนธรรมดาธรรมดาที่เจอตามไซต์ธรรมดาธรรมดาที่เจอตามไซต์ก่อสร้างทั่วไปครับก็เจอชายสามคนนี้ครับมาถึงครับก็บอกโอ้อยากจะเล่นอะไรสนุกสนุกไหมเอาไม้พาดและแล้วก็เริ่มที่จะปีนป่ายขึ้นไปอยู่บนโม่แต่เดี๋ยวก่อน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 ก่อนที่จะไปดูนะครับว่างานนี้จะประสบความสำเร็จหรือล้มเหลวแค่ไหนขออนุญาตคั่นรายการนะครับด้วยคลิปน่ารักน่ารักนะครับจากเจ้าสุนัขที่รักเสียงเพลงตัวนี้ครับ
El diablito engarrotado dijo que voy a saber, a lo mejor fue la diabla, la diabla de mi mujer.
โอ้โห สี่เท้ายังรู้พลาดนักปราชญ์ยังรู้พลั้งแต่บอกเลยครับว่าสุนัขตัวนี้ครับยืนสองขาไม่กลัวพลาดไม่กลัวพลั้งเพราะความรักในเสียงดนตรีสุดยอดมากๆเลยทีเดียวแม่ดูลักษณะนี้แล้วครับน่าจะมาทำเป็นดีจงดีเจแถวบ้านเรานะครับน่าจะใช้งานได้ดีไม่น้อยแถมค่าใช้จ่ายอาจจะไม่ต้องเยอะครับจ่ายเป็นกระดูกเป็นเศษเนื้อก็ยังพอไหวโย และเหตุที่เอาสุนัขตัวเมื่อกี้มาคั่นรายการเพราะว่าคลิปดังต่อไปนี้ที่ท่านผู้ชมจะได้ดูความสร้างสรรค์ของหนุ่มทั้งสามคนนี้จำเป็นต้องมีเพลงประกอบครับไปดูกันเลยนี่แหละครับกลับมาดูอีกทีนะครับโม่ปูนธรรมดาธรรมดานะครับขึ้นไปขี่เสร็จเรียบร้อยเอ้าเริ่มหมุนได้โอ้โหขอเพลงหน่อย music นี่แหละครับไม่ต้องมีหมาเต้นครับดูคนหมุนนี่นะครับเวียนหัวยิ่งไวครับโอ้โหรอบที่สามนะครับรอบที่สี่ห้าหกอ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะไหวไหมอ่านั่นแหละครับผ่านไปไวเหมือนโกหกครับแค่เก้ารอบก็ก้าวร่วงลงมาโดยทั่วหน้าครับสังเกตดีๆนะครับบางคนเอาท้ายลงบางคนเอาหลังลงนะครับสังเกตพี่เสื้อสีน้ำเงินนี้ให้ดีครับโอ้โห ทั้งเจ็บทั้งอายเลยทีเดียวนะครับนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าก่อนที่จะเล่นอะไรแผลงๆเนี่ยช่วยเจียมสังขารตัวเองนิดหนึ่งนะครับและทั้งหมดนี้คือโคตรข่าวขำบวกห้าไว้เจอกันโอกาสหน้าสวัสดีครับ